กรรมสนองลูกชายรัฐมนตรีอิสราเอลผู้อนุมัติแผนรุกกาซาติดกับดักฮามาสดับ จากเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมามีรายงานว่าการเมียไอเซนโกตบุตรชายของรัฐมนตรีรัฐบาลอิสราเอล กาดีไอเซนคอตถูกสังหารทางตอนเหนือของฉนวนกาซาในวัย 25 ปี เขาเป็นทหารรบในกองพันที่ 699 ของหน่วยคอมมานโดสำรองที่ 551 เสียชีวิตในการสู้รบ IDF ระบุในแถลงการณ์พ่อของเขาเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ทั่วไปของ IDF ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2558 ถึงมกราคม 2562 และรับราชการทหารมานานกว่า 4 ทศวรรษ กาดีไอเซนโกตเข้าร่วมคณะรัฐมนตรีในช่วงสงครามของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูในฐานะรัฐมนตรีโดยไม่มีประวัติภายหลังการโจมตีของกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ต่อมาเมื่อวานนี้ค่ะ 9 ธันวาคม 66 Blockdit World Update ก็ได้โพสต์ข้อความกรณีดังกล่าวว่าภาพทหารอิสราเอลโฆษณาชวนเชื่อว่าจับนักรบฮามาสได้จำนวนหนึ่งนั้น จากการตรวจสอบกับหน่วยงานของ UNRWA ของสหประชาชาติ พวกเขาเป็นผู้ลี้ภัยสงครามธรรมดาหลายพันคน พักในโรงเรียน2แห่งก็คือคาลิฟาและนิวฮาลาฟของ UN ในตอนเหนือของกาซาต่อมาทหารอิสราเอลก็ได้บุกเข้ามาบังคับผู้ชายทั้งหมดที่อายุเกิน 15 ปีออกจากโรงเรียนนำไปที่สนามแล้วก็ถอดเสื้อผ้าแล้วบังคับให้บางคนเนี่ยถือปืนที่อิสราเอลเตรียมมาเพื่อที่จะถ่ายรูปโฆษณาชวนเชื่อทำคล้ายกับเยอรมันแล้วก็กลุ่มก่อการร้ายค่ะนักข่าวชื่อดังคือ DR อันคาลูจากสถานีโทรทัศน์อันอาราบีก็อยู่ในกลุ่มที่ถูกทหารอิสราเอลบุกด้วยยืนยันจากสถานีกระจายเสียงสาธารณะของอิสราเอลยอมรับว่าคนเหล่านั้นไม่ใช่นักรบติดอาวุธฮามาสตามข่าวเป็นผู้ชายผู้อพยพลี้ภัยที่ถูกจับแบบสุ่มๆโดยไม่มีความผิดแต่สำหรับรัฐบาลอิสราเอลมนุษย์ทุกคนไม่ว่าใครก็ตามในเขตเทศบาลกาซาราว 2.3 ล้านคนถูกเหมารวมว่าคือทหารฮามาสที่ต้องสังหารแบบที่ทหารเยอรมนีทำกับชาวยิวล่าสุดเกิดข่าวใหญ่สร้างความตื่นตะลึงในอิสราเอลค่ะก็คือนายพลไอเซนโกตบุคคลสำคัญเสียชีวิตเขาเป็นลูกชายของนายพลกาดีไอเซนโกตรัฐมนตรีสภาสงครามอิสราเอลคนปัจจุบันและอดีตเสนาธิการกองทัพอิสราเอลหรือผู้บัญชาการทหารสูงสุดรัฐมนตรีนายพลกาดีไอเซนโกตก็คือผู้ที่อนุมัติแผนสงครามรุกรานดินแดนกาซาค่ะเป็นผู้บริหารพรรคการเมืองเอกภาพแห่งชาติที่นำโดยนายแกนส์ที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมในสภาสงครามเดียวกันมีการจัดงานศพลูกชายของเขาท่ามกลางการโศกเศร้าของญาติโดยมีนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮู คณะรัฐมนตรีและบุคคลชั้นสูงไปร่วมงานจำนวนมาก สาเหตุเสียชีวิตมาจากกองทัพส่งเขาเข้าไปรุกรานแย่งชิงดินแดนเพื่อนบ้านในเขตกาซาที่มีสถานะเป็นระดับเทศบาลของรัฐปาเลสไตน์เขาจึงถูกทหารเจ้าถิ่นที่มีหน้าที่รักษาป้องกันดินแดนสังหาร ซึ่งผู้เสียชีวิตก็คือนายพลไอเซนโกตพร้อมกับคณะทหารนายอื่นอีกจำนวนมาก ต่อมากองพลน้อยอันกัสซามและกองพันมาตี้กองทัพฮามาสได้แถลงการเฉลยรายละเอียดว่าพวกเขาทำอุโมงค์กับดักทางเข้าปลอมทางตะวันออกของตันอันซาตาทางตอนเหนือของกาซาจากนั้นก็วางบอมแล้วก็กล้องวงจรปิดทันทีที่นายพลคนดังยิ่งใหญ่ที่สุดของกองทัพอิสราเอลพร้อมทหารลูกน้องจำนวนมากมาถึงสถานที่นั้นที่ชานเมืองจาบาเลียก็ได้พยายามเปิดประตูอุโมงค์ทำให้ชนวนถูกจุดขึ้นในทันทีทีวีช่อง 13 ของอิสราเอลรายงานว่านายพลไอเซนโกตโดนบอมพรุนได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากมาถึงโรงพยาบาลต่อมาอีก2วันจึงมีประกาศการเสียชีวิตของเขาพร้อมกับทหารอีกจำนวนมาก